สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนธันวาคมนี้กันนะครับว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลคุณได้ไพ่ท้าวทัตรสคุณได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีและคุณได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรนะครับต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมีโครงการใหม่ๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลใครที่มีความอดทนมีความขยันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนมีโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยให้โอกาสคุณเกี่ยวกับการงานใหม่ๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะทำให้คุณนั้นแสดงฝีไม้ลายมือทำให้เป็นที่ยอมรับและมีชื่อเสียงทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมากเลยทีเดียวนะครับงานใดก็แล้วแต่ที่ยังมีอุปสรรคอยู่ในสิ่งที่ผ่านมาจะค่อยๆมีคนคอยให้ความช่วยเหลือแก้ไขหรือมีทางออกให้กับคุณทำให้คุณนั้นทำงานที่มีปัญหานั้นประสบความสำเร็จไปได้อย่างแน่นอนดังนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นขอให้มีความตั้งอกตั้งใจมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือแก้ไขปัญหาพ้นไปได้อย่างดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ๆกับสิ่งที่ไม่เคยเป็นหรือมีโอกาสที่จะได้ไปหางานใหม่ๆมีโอกาสที่จะมีธุรกิจเพิ่มมีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยกับคนอื่นเพิ่มเติมเพื่อมีช่องทางทางด้านการงานใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับการงานของตัวคุณอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวรวมทั้งงานที่คุณได้รับมานี้หากคุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้คุณได้ไพ่พระพิรุณคุณได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากีและคุณได้ไพ่พระกฤษณะนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นการเงินของคุณนั้นจะค่อยๆขยับขยายทีละนิดทีละหน่อยแบบไม่ก้าวกระโดดนะครับจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนื่องมาจากว่าคุณจะต้องแบกรับภาระหรือคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่ผ่านมาทำให้คุณนั้นอาจจะต้องมีรายจ่ายที่คุณจะต้องคิดคำนวณวางแผนทางการเงินให้ดีแต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีโอกาสที่จะมีการเงินใหม่ๆเข้ามาและการเงินคุณก็จะมีโอกาสที่จะขยายตัวกับสิ่งที่คุณนั้นได้ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานรองในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่การเงินจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลก็มาจากตัวคุณเองนั่นเองนะครับหากตัวคุณเองลงมือทำอะไรหรือ ลงไปคลุกคลีกับงานอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ผลประโยชน์อย่างที่คุณพึงพอใจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้คุณได้ไพ่กุมารทองคุณได้ไพ่รจนากับสังทองและคุณได้ไพ่พระแม่นางกวักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นั้นช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาแต่คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ในเดือนนี้มากพอสมควรเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตาแต่ตัวคุณนั้นอาจจะยังไม่ค่อยจริงจังหรืออาจจะยังไม่ฟันธงไปว่าคุณนั้นจะเลือกใครเพราะคุณนั้นยังมีความสุขกับการที่คุณนั้นได้พูดคุยพบปะพูดคุยกับคนหลายๆคนเพื่อเรียนรู้ศึกษาซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีของชาวลัคนาราศีตุลโดยไม่เร่งรีบค่อยๆพินิจพิจารณาคุณจะหาคนที่เหมาะสมกับคุณและดีกับคุณได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าคุณมีความรักใคร่คุณมีความเอื้ออาทรต่อกันเลยทีเดียวมีโอกาสได้เที่ยวเตะสังสรรค์ร่วมกันมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนบรรยากาศร่วมกันแม้จะมีความคิดเห็นขัดแย้งกันบ้างก็เหมือนลิ้นกับฟันซึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่เกินกว่าคนที่อยู่ด้วยกันจะเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตัวคุณและคู่ของคุณนั้นก็จะมีความรักความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นไม่ว่าตัวคุณหรือคู่ของคุณนั้นอาจจะพยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีอยู่เสมอทำให้เป็นที่อิจฉาของคนภายนอกเลยทีเดียวคุณจะมีความเอื้ออาทรต่อกันคุณจะมีความรักใคร่และเข้าอกเข้าใจกันและเห็นอกเห็นใจกันดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณนั้นพยายามที่จะพูดคุยกันเข้าอกเข้าใจกันหาจุดมุ่งหมายเดียวกันชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ความรักของคุณจะนำทางไปในสิ่งที่ดีมีโอกาสที่ดีๆที่คุณจะทำร่วมกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้ครับ